สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดแรมโบ้ด้ามประกบนะครับผมมาแบ่งให้กับเพื่อนๆนะครับ มีดแรมโบ้ด้ามประกบหรือว่า full tang นะครับ ทั้งหมดนะครับมีอยู่เก้าเล่มนะครับสอง สี่ หก แปด เก้าอ่ามีอยู่เก้าเล่มนะครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบนะครับเป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เป็นงานปาดผิวไฟนะครับคำว่าผิวไฟก็คือขาวครึ่งหนึ่งดำครึ่งหนึ่งนะครับส่วนสีดำเนี่ยเราจะไม่ได้แตะต้องหรือไม่ได้ทำอะไรใดๆทั้งสิ้นกับตัวใบมีดนะครับ เราจะทิ้งเป็นรอยผิวค้อนนะครับรอยผิวไฟนะครับ ส่วนด้ามที่เพื่อนๆเห็นนะครับลายสวยๆสีแดงเข้มสี ต่างๆนานานะครับเป็นศิลปะแห่งเนื้อไม้เลยนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับหรือว่าไม้มงคลนะครับ นี่ครับสวยงามมากครับผม ทั้งหมดราคาเล่มละนะครับทั้งหมดนะครับเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะครับ เล่มละ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีฝักนะครับ ย้ำเลยนะครับชุดนี้ไม่มีฝักนะครับ นะครับ มีดแรมโบ้ทำฝักยากนะครับรบกวนให้เพื่อนๆที่ซื้อไปนะครับไปหาช่างแล้วทำฝักเองนะครับผม ราคานี้ถูกที่สุดแล้วนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ <coughs> มาดูเล่มที่หนึ่งกันนะครับ นี่ครับ เล่มที่หนึ่งครับ ใบยาวอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นิ้วนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะครับมีดแรมโบ้ สันอยู่ประมาณห้ามิลครับ นี่ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาเสมอกันนะครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูรอยชุบนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหมครับในวิดีโอนะครับถ้าเป็นมุมนี้นะครับ จะเห็นเป็นเส้นตรงนี้ครับ เล็กๆนี่ครับยาวพาดขึ้นมานะครับตัวนี้เป็นเส้นของรอยชุบนะครับส่วนที่อยู่ด้านล่างเส้นนี้คือจะแข็งนะครับ สามารถรับแล้วก็ใช้งานไปจนถึงเส้นนี้นะครับ ก็ กว่าจะใช้งานได้ถึงตรงนั้นก็น่าจะใช้เวลาหลายปีนะครับ ดูด้ามเล่มที่หนึ่งนะครับ นี่ครับสวยงามไม่มีตำหนินะครับฝังหมุดอยู่ทั้งหมดห้าจุดนะครับ เป็นหมุดทองเหลืองอยู่สามนะครับ หมุดโมเสสหนึ่งแล้วก็รูร้อยเชือกตรงท้ายด้ามนะครับ นี่นะครับเล่มที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเล่มที่สองนะครับ ใบยาวนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปด นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิลครับ ปาดผิวด้านซ้ายด้านขวาสวยงามนะครับ ด้ามครับ ลายสวยนะครับ นี่ครับ ต่อไปเล่มที่สามนะครับ ใบยาวอยู่ สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สัน ห้าจุดห้า มิลครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ต่อไปครับ เล่มที่สี่ครับ เล่มที่สี่ ใบยาว สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สันประมาณ ห้าจุดห้า มิลครับ เก็บงานดีทุกเล่มนะครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ต่อไปครับ เล่มที่ห้าครับ เล่มที่ห้า ใบยาว สิบสอง นิ้วครับ สิบสอง นิ้ว ใบนี้ยาวที่สุดนะครับ ใบกว้าง สองจุดห้า นะครับ สัน ห้าจุดห้า มิลครับ เกือบเกือบหกนะครับ ด้ามครับ ต่อไปครับ เล่มที่หกครับ ใบยาว สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สันครับ ห้าจุดห้า มิล เกือบเกือบหกครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ต่อไปครับ เล่มที่เจ็ดครับ ใบยาว สิบเอ็ดจุดแปด ครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สันอยู่ที่ ห้าจุดห้า มิล เกือบเกือบหกมิลครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ ต่อไปครับ เล่มที่แปดครับ ใบยาว สิบเอ็ดจุดหนึ่ง นิ้วครับ โอ้นิ้วกว้างมากเลยครับ ใบกว้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ด ครับ กว้างจริงๆครับใบนี้ครับ สองจุดเจ็ด หน่อย สะใจเลยนะครับนี่ครับ อ่ะนะครับ สวยมากนะครับ ด้ามครับ ด้ามก็สวยด้วยนะครับ อีกด้านครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ เล่มที่เก้าครับ ใบยาว สิบเอ็ดจุดสอง ครับ ใบกว้าง สองจุดห้า ครับ สันก็ประมาณ หกมิลครับ ด้ามครับ อีกด้านครับ สวยทุกเล่มนะครับ สวยทุกเล่มจริงๆนะครับ เอาละครับ เพื่อนๆชอบเล่มไหนทักทายมาได้เลยนะครับ มีอยู่เก้าเล่มนะครับ มีดแรมโบ้ด้ามประกบฟูลแทงนะครับ ราคาเล่มละ หนึ่งพันหนึ่ง เอ้ย หนึ่งพัน บาทนะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เนาะ ราคา หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ วันนี้ขอจบการรีวิวมีดเป็นแค่นี้ครับ สวัสดีครับ